ห้ามทำงานช่างราคาถูกถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับผม Mr.Anun แอร์นะครับผมทำงานเกี่ยวกับแอร์ไม่ว่าจะเป็นงานล้างแอร์ซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแอร์นะครับผมทำหมดนะครับ เราทำงานราคาถูกนะครับเราจะต้องเจออะไรบ้างข้อที่หนึ่งนะครับคุณจะเหนื่อยนะครับ ถ้าเราทำงานราคาถูกเราจะต้องเร่งปริมาณให้ได้มากขึ้นนะครับกำไรก็แทบไม่เหลือนะครับถ้าหักค่าน้ำมันรถหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆไปค่าอุปกรณ์ไปนะครับ แทบจะไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าเราทำงานราคาถูกแล้วด้วยนะครับแล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับผมข้อที่สองนะครับคุณภาพครับ คุณภาพของคุณก็จะลดลงนะครับความสวยงามนี่ก็ถือว่าเป็นสำคัญนะครับ สำหรับลูกค้านะครับอย่างเช่นนะครับไปติดแอร์ที่บ้านที่เขาทำใหม่นะครับหรือว่าบ้านราคาหลังหลายๆล้านครับถ้าเราทำงานราคาถูกนะครับ คุณภาพก็ลดลงนะครับความสวยงามก็ลดลงนะแน่นอนครับเพราะว่าอุปกรณ์เราจะใส่ได้ไม่เต็มที่นะครับ ข้อที่สามครับมันจะเกิดภาพจำลูกค้าจะมองคุณว่า คุณเป็นช่างที่ราคาถูกนะครับมันก็จะเกิดภาพจำแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าที่จะแนะนำให้ลูกค้าคนต่อไปนะครับเขาก็จะแนะนำคุณว่าคุณเป็นช่างราคาถูกนะครับ ส่วนคนที่เขาเน้นคุณภาพนะครับเขาก็จะไม่มาจ้างคุณนะครับเพราะว่า คุณทำงาน ไม่เรียบร้อยไม่สวยทั้งๆที่ เราทำได้นะครับแต่ว่า เนื่องด้วยราคาถูกเราไม่สามารถ แสดงฝีมือเราได้อย่างเต็มที่นะครับอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสใหญ่ๆนะครับ บางทีนะครับเราเขาไปเห็นบ้านใครติดตั้งแอร์เรียบร้อยเขาก็จะขอเบอร์ติดต่อกันมาเองครับหรือว่าปากต่อปากนั่นเองนะครับ สามข้อนะครับที่ คุณจะต้องเจอนะครับถ้าคุณทำงานราคาถูกนะครับ